ดีค่ะพบกับย่ายูรคนเดิมเด้อจ้า วันนี้คือสิเฮ็ดหน้าย่ายูรอยู่ <laughs> ทุกเทื่อทุกเทื่อบ่มีไผถ่ายรูปให้ <laughs> ส้มหมาเทิงน้องหมา
ถ่ายเอาเองถ่ายบ่นั่น
น้องหมาน่ารักจ้าน้องหมาน่ารักอุ้ยอุ้ยเอาตาเนี่ย มาเก็บบักนาวจ้าใส่ละถุงบักนาว เก็บบักนาวบ้านน้องสาวจ้า อยากให้พี่ให้น้องเห็นหน้าย่ายูรน่ะแหม ย่ายุ่นกับผู้ขี่หลายๆจังซี่แหละสวัสดีเด้อขอบคุณหลายๆเด้อติดตามย่ายูรเด้อจ้า พี่น้องเอ้ยขอบพระคุณล่วงหน้าหลายๆบ่มีแนวสิถ่ายให้เบิ่งดอกถ่ายทาเก็บบักนาวนี่ล่ะอยู่บ้านน้องสาวจ้า พอดีร้านชายว่างก็เลยให้ร้านชายถือโทรศัพท์ถ่ายให้ อยากให้พี่น้องเห็นแต่โดนแล้วล่ะหน้าย่ายูร แต่ว่าก็เทิงอยากอายแน่ละ <laughs>
เออ
เนี่ย เนี่ยเป็นต้นส้มบักนาวน้ำแน่อยากอายเพิ่นเขินตัวเนาะ หน้าเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย
บ่หาแต่เอาหน่วยใหญ่ก็ได้ดอกมีพุดเอาบัก
ว่าแต่มันแก่
บ่จะเอาบักนาวบ้านนี่ไปไว้ถ้ากิน
โอ้ นี่นี่เขียนไว้นี่นำ
อันนั้นบ่แม่นบ้านเด้หน่วยใหญ่
เอา เก็บบักนาวจ้ะเก็บบักนาว
พอไปคือพอแล้วเนาะ
จ้ะแล้วแต่
หลายแล้ว
ได้จักนาทีแล้ว